สำหรับทุกๆคนเลยนะ อยากจะมีชีวิตที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ การมีชีวิตที่ดีนะ ก็เริ่มต้นนะ จากการที่ไม่ติดลบ การที่ไม่มีหนี้สิน อันนี้เนี่ย การไม่มีหนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะ เราจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ ไม่ว่าเราจะเกิดในวันใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะเป็นเพศใดวัยใดอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ที่ผ่านมานะ เคยประมาทพลาดพลั้งเป็นหนี้สินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เรามาปลดหนี้ปลดสินกัน ส่วนใครอ่ะ ที่หนี้สินก็ไม่ได้จะมีอะไรหรอก แต่เงินมัน ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ชีวิตมันรู้สึกไม่มั่นคง เพราะว่า ในแต่ละวันนี่ ในแต่ละเดือนแต่ละปีนี่ กว่าจะหาเงินนี่มันยากเย็นนะมันมีคู่แข่งมันมีปัญหามันมีอุปสรรค มันไม่มีพลังเลยในการที่จะใช้ชีวิต ก็มีแต่ความกังวลใจใช่ไหม หลายๆคนที่มา หาอาจารย์ก็พูดให้ฟังว่า สภาวะเศรษฐกิจบ้าง สังคมบ้างอะไรบ้างมันทำให้เกิดข้อจำกัดต่างๆเอาแบบนี้แล้วกัน อาจารย์บอกให้นะ เงินเนี่ย มันมีอยู่ในทุกที่ เงินเนี่ย จะถูกดึงดูดเข้าไปหา คนที่พร้อมที่จะรับเงิน เราอาจจะเคยเห็น ร้านบางร้าน หลายๆร้านเลย นะ มีสินค้ามีบริการ มีอะไรที่เหมือนร้านอื่นนั่นแหละราคาก็เท่ากันนั่นแหละ เผลอๆแพงกว่าด้วยซ้ำ ทำไมคนไปรุมซื้ออยู่ร้านเดียวคนบางคน นะ ก็ทำการทำงานความสามารถก็เท่าคนอื่นนั่นแหละแต่ทำไมมีงานมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเขามีสิ่งที่ดึงดูด ให้เงินเข้าไปหา อาจารย์จะบอกว่าอย่างนี้นะ เวลาที่เงิน จะเข้ามาหาเนี่ย เงินจะเข้าไปหาที่ที่มีพลัง เวลาที่คนเขา ถือเงินหรือเตรียมจะโอนเงินก็แล้วแต่นะ เพื่อซื้อของบางอย่างที่มันจำเป็นนะคือยังไงก็ต้องซื้อเช่นหิวข้าว จะต้องไปซื้อข้าวกินเนี่ยยังไงไอ้เงินเนี่ยก็ต้องจ่ายแน่ๆใช่ไหมมันหิวก็ต้องซื้อกินใช่ป่ะ แต่ว่าจะจ่ายให้ใครล่ะ คำตอบก็คือจ่ายให้ที่ที่มีแรงดึงดูดให้ไปจ่าย ในเบื้องหน้าเราอาจจะมองว่าอ๋อก็ต้องจ่ายให้ที่ที่มีคุณภาพมีราคามีความน่าที่จะซื้อก็แล้วแต่อันนั้นคือเบื้องหน้าแต่เบื้องหลังคือพลังที่ดึงดูดให้เข้าไปจ่ายเหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของทำไมบางคนหรือบางร้านมีคนลุมล้อมอยากเอาเงินมายัดเยียดให้ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ ใครมีโอกาสมาพบอาจารย์นะ มาลงพิธีกรรมที่เรียกว่าณเงินเข้าหา นะณเงินเข้าหาเนี่ยเป็นพิธีกรรมเนี่ย ที่อาจารย์น่ะ ลงทองให้นะ ทั้งหมดเลยนะ4แผ่น เพื่อให้เราเนี่ยได้ครบเครื่องบริบูรณ์เลย มีเงินเข้านะ ทั้ง4ทิศทั้ง8ทิศหลักเลย ส่วนใครเนี่ย ที่ไม่สามารถเดินทางมาพบอาจารย์ด้วยตนเองเนี่ย ก็จัดส่งไปรษณีย์ไปก็ได้ นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า วันนั้นน่ะจะมาถึงเมื่อไหร่อาจารย์บอกได้แค่ว่า เมื่อถึงวันที่เรามีโอกาสได้มาพบอาจารย์นะให้อาจารย์ลงณเงินเข้าหาด้วยมือของอาจารย์เองหรือถ้ายังไม่มีโอกาสแต่เราได้บูชาแผ่นทองที่อาจารย์ปลุกเสกแล้วก็เสกทั้งน้ำมันทั้งแผ่นทองส่งไปให้เราอ่ะเราไปแต้มนะไปปะไปเจิมด้วยตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นวันที่เราอ่ะเริ่มมีเงินมีทองเข้ามาหาตัวเรา พอเงินเข้ามาหาจะปลดหนี้ปลดสิน จะตั้งตัว จะมีเงินทุนจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มันก็คราวนี้แหละดังนั้น ตั้งอกตั้งใจให้ดี นับจากวันที่เราอ่ะได้พบได้เห็นได้รู้ ว่ามีการลงพิธีกรรมณเงินเข้าหาหรือมีแผ่นทองณเงินเข้าหาแล้ว เราอ่ะก็เตรียมนะมาบูชามาครอบครองมาจับจองหรือมาลงพิธีกรรมด้วยตนเองไป แล้ววันนั้นจะเป็นวันที่เงินเข้ามาหาตัวเรา สมดั่งพิธีกรรมสมดั่งเจตนารมณ์ที่ครูบาอาจารย์ได้ให้เอาไว้ว่าให้ลูกศิษย์ข้าปลดหนี้ปลดสินตั้งตัวได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี